ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกโอ้เมื่อนี้รถสายแข็ง เป็นตะนายเลยงามงามนะ โตโยต้าพะนา เป็นตะนายโอ้สุดยอดเลย เอามื่อนี้ สายต้องบันตังเนี่ยไอ้หนุ่มโอ้ มาตรฐานมาตรฐานโอ้รถแหม่สุดยอดเลยรุ่นนี้หายากเลยนี่ รุ่นเจ้าคุณปู่เนี่ยโอ้ มาตรฐานครับ นะ เป็นตะนายจดจาดจดจาด งามงาม ครับผมโอ้ตีเล็กเจอรุ่นเมื่อกี้นี่ เป็นตะนายเลย เจอรุ่นของแท้ตีเล็กครับโอ้มันนี่ปลาคอไปช่อนได้หลายวะเนาะพอนะ น้ำบกเรียบร้อยแล้วโอ้ ตีเล็กเจอกับรุ่นของแท้ เป็นตะนายครับพอนะ ปลาเลี้ยนจดจัดจดจัดอยู่พอนะเอา วันนี้ กินปลาตัวเห่าเอา จดจัดจดจัดไปแล้ว เอาตีเล็กครับ ไป โอ้ ไส้เดียวไป ลูกคำลูกทุ่นนี่เอา ที่รักของพ่อเอา พ่อแม่เนาะเอา ลูกผู้ใดก็ฮักละเอา คนปลาหลายโอ้ ปลาได้หลายบ่ ผู้ซอยได้หลายบ่เป็นตาหนายเตี่ย พ่อน่ะปลาคอปลาดุกเลี้ยนจดจาดจดจาดอยู่คนเอา โอ้ย มวนกุบเลยบัดนี้จับป่าเมื่อวานนี่บ่ได้ เมื่อวานนี่บ่ได้เพราะว่ามันเอายากเด้ ว่านักล่าปลา เมื่อนี้พ่อน่ะเป็นไดโอ้มัน บักรุ่นโลมีบ่ ผู้ซอยมีบักรุ่นโลบ่ เด้ กันมันเอาบักรุ่นโลไปในเด้อบัก โลสองโลพอดี ซื้อไปแปะซะคือดีแซ่บ กินต้องกินรุ่นใหญ่ๆเด้มันยังคัก พ่อน่ะเอา ทั้งหาปลาทั้ง ขุดดินในเฮ้ามานี่ พ่อน่ะ เอาท่านผู้ชมเอ้ย วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องวันนี้วางแผน เสี่ยวดินใน ขีดตมบริเวณนี่แหละของหาปลานี่แหละเสี่ยวแบบใด ต้องอยู่กับเมื่อแมคโครได้สิวางแผนแบบใดเสี่ยวได้บ่ บริเวณนี้ครับเอาขุดสาเก่าลงอีก สีมือบ่ดีขุดบ่ได้เด้ เพราะมัน อยู่ดากกันไหลบ่ได้เด้โอ้โธ่ แม่นแฉน้อยบ่ ว่ามันแฉน้อยติ แฉน้อยพุ่นนี่ เอามาโชว์บ้างดู ไง ไงแขน้อยขึ้นมาโชว์มึงดูปลาคอใหญ่เนี่ย ตัวน่ะยุ่นยัดยุ่นยัดอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวกวดขี้ตมนี้หมดล่ะ เป็นไงครับท่านผู้ชม ผู้ใดอยากมากินปลาคอใหญ่มานำกันเด้อพุ่นน่ะปลาคอใหญ่ หน้าผู้ซอยสายันนี่มืออาชีพ ช่วงนี้งานการ หลายโอ้ บัดนี้งานแต่งเด้บัดนี้ ช่วงนี้งานแต่งครับงานแต่ง เดี๋ยวลูก ไอ้ รถดำหลุมเทียมก็ดีเอาลูกเขยแล้ว งานการกำลัง โอ้ดินเปียกแท้เนาะบัดนี้มันเป็นได้เจียดยากแท้เนาะวะ ไอ้เอสิเจียดได้บ่เนาะ ผ่านบ่ผ่าน อ๋อ ซุปเปอร์โกสิวางแผนไปแบบใด ช่วงนี้ดินหายาก เราก็เล็ม เอาเนาะสาเก่าสาใหม่ สาเก่านี่ขุดยากเด้ ขุดบ่เก่งทำบ่ได้เนาะครับ ท่านผู้ชมผู้ใด สนใจติดต่อได้เด้อเบอร์โทร 08340357 ครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ มีการมีงานมีหยัง อยากซื้อรถซื้อลาปรึกษาได้ครับ ให้คำปรึกษาได้เด้อชาว YouTube มีรถดำรถหยังอยากมาเรียนนำกับมา โทรถามกันเบิ่งครับ สวัสดีครับผม
มีครับมี
เป็นจั่งใดบัดนี้เอา แลมโบมีเลขพร้อมบ่
เอา
<laughs> เอาจริงไง เอ้ยซุปเปอร์โคเป็นจั่งใดบัดนี้ พุ่นน่ะหน้าผู้ซอยสายันบักรุ่นโลพุ่นน่ะเนาะ
โอ้
โลขึ้นแล้วเนาะ
โล ใครตัวนี้
โอ้พอดีพอดี เอา สวยสวย โอ้บ่มีเลขดอกอย่าไปขูดคักไหล
โอ้หาเทียบไปเจ็ดนอกขูดไหมเฮีย
<laughs>
โอ้ได้แล้วครับปลาเค็งมานี่สองตัวเดี๋ยวเอาถุงยางไป
เอา แสดงว่าเมื่อวานเอามันบ่ได้ซื่อๆว่ามันบ่มีปลา พวกน่ะ กินต้มปลาคอใหญ่นำกันเด้อชาว YouTube เฮาพุ่นน่ะเดี๋ยว สังหารบักรุ่นโลครัวพุ่นน่ะนี่พุ่นน่ะ ตะนายเด้ สุดยอดเลย หน้าผู้ซอยสายันเนี่ย โอ้ ซุปเปอร์โก้เป็นจั่งใดน้อบัดนี้ ซุปเปอร์โก้กำลังเล่นโคลนครับนี่ กับตีเล็ก สายจวดจาด เอ้ย ปลาค่อตัวใหญ่ๆ อยู่รอนี่ หมดไปน้อกับปลาไหลได้บ่ ตีเล็กกำลังฝีมือซุปเปอร์โก้เป็นจั่งใด เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพุ่นน่ะ สารวัตรติ่ง สารวัตรใหญ่ก็มาพุ่นน่ะ ผู้ซอยโอดอยู่ เอา ปลาเฮาได้บ่ ขุดเล่นขี้โคลนเลยครับเนี่ย บริเวณนี้ครับ มื้อเช้านี่หาปลาควนๆ อยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาไหลสิได้บ่ มาต้มปลาไหลนำกันเด้อ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกเฮา โอ้ แอร์บ่เย็น เติมน้ำยาแอร์แล้วบ่ผ่าน ให้สร้างว่าต้องล้างตู้ งานเข้าอีกแล้ว ตรงนี้หน้าร้อนครับ แอร์ไม่เย็นก็มีปัญหา โอ้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาต้มปลาไหลแซ่บๆ ปลาค่อปลาเข็งนี่โอ้ยหลาย ครับ สวัสดีครับผม